วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่อง DlMOO นะครับ แล้ววันนี้วันเกิด DlMOO ด้วยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ นี่ DlMOO น้อง DlMOO อายุเจ็ดขวบนะครับ มาเรามาแกะกัน เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน กล่องสวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมเอาเลย ให้ดูตัวก่อน นี่ เฮ้ย กลับมันมาก่อน นี่ กลับมันมาก่อนเลย ยังไม่เคยได้ตัว secret เลย ถ้าเกิดได้ตัว secret นี่คือแบบ อุ้ย อุ้ยน่ารักด้วยอ่ะ เฮ้ย secret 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 secret
รู้ได้ไงว่า secret
secret โอ้ย secret ทุกคน
รู้ได้ไงว่า secret
มาดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรหลักๆรู้แล้ว
ขอ อ้าวไม่ใช่ secret นี่หว่า ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อ่ะ
อะไรเนี่ย
ลีน่ารักอยู่นะ
เนี่ย
นึกว่า secret นี่นะครับเป็นตัวนี้นะ ซองคือน่ารักจริง มันใช่ DlMOO ไหมเนี่ย
แล้วอะไรมั่งเนี่ย
หุย ดูหืม
จบแล้ว
ได้เป็นเซตเลยอ่ะ
อืมจบเลยยัง
ยัง หูได้เป็นเซตเลย ฉีก โอ้โหทำไมมันเต็มขนาดนี้เนี่ย โอ้โห สุขสันต์วันเกิดน้อง DlMOO นะครับวันนี้วันเกิดน้อง DlMOO นะครับ เราจะมาแกะแบบรูดปื๊ดไปเลย โอ้ย อันนึงนะขอดูตัวก่อน ดูน่ารักอะ ตัว มันใช่ไหมเนี่ย อืม DlMOO น่ารักอะ เป็นน้อง DlMOO อืม ได้อยู่ได้อยู่ อืมเป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย อือหือ มันเยอะจริงนะเนี่ย อืม อืม ยังไงอะ โอ้ อ๋อ คืออยู่ในนี้ใช่ไหม อ๋อ คือแบบแค่ตั้งแบบเนี้ย อืม อืม เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วก็อะไรอีกเนี่ย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนะ งงแล้วเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อะไรมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ผิด มันคืออะไรเนี่ย ใส่เข้าไปมั้ง เหมือนให้เขาให้ใส่เข้าไป ฮึ แล้วยังไงต่อ คือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอ่ะ ยังไงอ่ะ แล้วไงต่อ งง งงอ่ะ เอา มันเหลือ ไง โอ้โห เยอะจริงๆ อ๋อ มีอีก แต่เหมือนแบบเป็นสำรอง อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ลงไปแบบมั่วๆเลย อ๋อ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เป็นไง อืม งงและ เริ่มงงแล้วทุกคน หืม คือน้ำแข็งนี่มันจะใส่ไง อ้าว อ้าว อืม ขอประกอบก่อนนะทุกคน นี่ อ๋อให้เราเอาน้ำแข็งมาวางเหรอ หรือยังไงอะ เฮ้ยยังไงทำไม่เป็นอะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไง ไงอะ ตรงนี้ วางนี้เหรอ ไม่เป็นอะ ทำไม่เป็นอะ หรือไม่ใช่ หรือยังไงอะอืม เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะเรายังไม่รู้ ใส่ถุงนี้ไว้ดีกว่า โอ้ ตกตก แป๊บนึงนะ ปุ๊บ เดี๋ยว นี่ โอ๊ย เอาไม่ได้ ยัง ไง
นี่อะไรขยะเหรอ
ไม่อย่าทิ้ง
หึ
อย่าทิ้ง ไม่รู้ นี่นะเป็นแบบนี้
มันต้องเอาไว้ทำอะไรหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่รู้ ไม่รู้ เป็น เอามาวางเลย
เออนี่มันต้องประกอบ
นี่นะฮะ อุ้ยน่ารัก
เอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมีฉากประกอบด้วยเหรอ อุ้ยเซนนี้ดีอะมีฉากประกอบด้วย อุ้ยสวยอะ
ภูอันนี้มันเหมือนต้องต่ออะไรเลยเนี่ยมันเป็นเลขอ่ะ
ไม่รู้อะ
เก็บไว้ก่อนเนาะไว้พอดูเนาะ
อืม อุ้ยมีฉากประกอบด้วยเนี่ย เนี่ยโอ้โห สวยอะ นึกว่าอะไรโอ้ยสวย สวยจะได้เลยเดี๋ยวฉากประกอบแบบนึง จึ๊บ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ จึ๊บ นี่น่ารัก โอ้ ตัวหนึ่งนะโอ้ย นี่โอ้ยเออตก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  นี่เป็นแบบนี้ นี่ น่ารักเนาะ
รู้แล้ว อันเนี้ยต้องเอาไปต่อ
ตรงไหน โอ้ หัวทีมละ
จบก็กดปิดแล้วลูก
เดี๋ยวนะฮะ แล้วก็ซื้ออันนี้มาด้วย นี่ เป็นแบบสมุดสติกเกอร์ เป็นแบบพวกเนี้ย แล้วก็มีสมุดระบายสีนะฮะ และวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แล้ว